ตกลงว่าสัญญาที่มั่นคงอ่ะเป็นเหตุใกล้กับสติปัฏฐานสี่มีกายเป็นต้นเป็นเหตุใกล้เนี่ยต่างกันตรงไหน มีส มีความจำที่มั่นคงเป็นเหตุใกล้ให้เกิด หรือมีสติปัฏฐานสี่เป็นเหตุใกล้ให้เกิดเนี่ยมันต่างกันยังไง
มันต่างกันยังไงเหรอครับ
เออ
อันนึงพูดถึงผมว่าอันนึงพูดถึง กิจที่ทำก็คือสสติจะเกิดขึ้นได้ดีก็คือมีสัญญาทีละสัญญา มีสัญญาที่ดีแต่ตัวสติปัฏฐานเนี่ยผมว่ามันหมายถึง การพิจารณา มันเป็นตัวที่ทำให้ตัว สติเกิดนะครับพระอาจารย์ก็คือสติจะเกิดมันต้องมีฐานที่จะใช้พิจารณาพี่แจงพี่แจงยกมือนะครับเดี๋ยวต้องให้พี่แจงมาช่วยครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์จริงๆค่ะอาจารย์สอนไปแล้วแต่ว่าน้องนนท์ไม่ได้เข้าค่ะวันนั้น
อ๋อใช่เคยบรรยายไปแล้ว
<laughs> คือจริงๆแล้วก็คือว่า
ถูก คือคือที่คือที่ถามเมื่อครู่อยากจะรู้ว่าใครจำได้ไม่ได้ และได้เอาไปฝึกจริงหรือไม่จริงคือต้องการตรงนี้แค่นั้นเองที่มาถามย้ำตรงนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องพูดมาแล้วแต่เป็นเรื่องสำคัญในการดำเนินชีวิต อ่ะสังเกตได้ดีอ่ะหมอแจงตอบที่ตรงไหม
ค่ะ ก็ การที่เราไปเห็นครั้งแรกเนี่ยเราจดจำไว้อันนั้นคือสัญญาเพราะว่าตัวสัญญาเขาก็จะไปเห็นเห็นแล้วก็จดจำไว้ทำเครื่องหมายไว้แต่ละอย่างแต่ละอย่างแต่พอจะดึงมาใช้เนี่ยตัวสติจะเป็นตัวที่ทำหน้าที่ก็คือดึงดึงจับตรึงอารมณ์ที่เคยที่เคยจดจำไว้เนี่ยเอาขึ้นมาระลึกเอาขึ้นมาระลึกเนี่ยเจ้าค่ะ กะเอทีละสัญญาปทัฏฐานะคือสติมีมีสัตความจำที่มั่นคงเป็นเหตุใกล้เพราะว่าเขาเคยไปจำแล้วไปทำเครื่องหมายไว้แล้วเขาก็เลยดึงระลึกได้ก็เลยเป็นเหตุใกล้ของสติส่วนกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยก็เพราะว่าเคยไปจำเคยไปจำว่ากายเป็นยังไงเวทนาเป็นยังไง อ่าจิตเป็นยังไงธรรมะเป็นยังไงก็คือตัวตัวเขาเคยจำได้แล้วเขาก็รู้แล้ว มันก็เลยเป็นที่ตั้งเป็นฐานที่ตั้งของสติได้ว่าอันนี้คือกายเวลาไปเห็นกายก็สติก็จะไปจับที่กายก็ระลึกได้ก็เป็นเป็นเหตุใกล้ของของตัวสติได้ประมาณอย่างนี้เจ้าค่ะพระอาจารย์
ตกลงสัญญาเป็นเหตุใกล้ของสติหรือหรือหรือสติปัฏฐานสี่เป็นเหตุใกล้ของสติ
ได้ทั้งคู่เจ้าค่ะก็คือว่า
แล้วเราควรจะใช้อะไรเป็นเหตุใกล้ก่อน
ใช้ทีละสัญญา เอ๊ะเดี๋ยวนะคือคือจริงๆมันก็คือเป็นเหตุที่มันต่อเนื่องเกี่ยวเกี่ยวข้องกันเพราะว่าตัวสัญญาเขาไปจำว่ากายเป็นยังไงนะเจ้าค่ะ
ตกลงต้องให้อะไรเป็นเหตุใกล้ก่อน
ก็เลยเอากายเป็นฐานที่ตั้ง ต้องเอาทีละสัญญา
ให้สัญญาคือความจำเนี่ยเป็นเหตุใกล้ ให้สติก่อน ส่วนกายเวทนาจิตและธรรมะหรือขันธ์ห้าอายตนะธาตุสัจจะอินทรีย์ปฏิจจ์เป็นต้นเนี่ย เป็นเป็นส่วนของสติปัฏฐานที่ เพราะถ้าสัญญาที่มั่นคงไม่เกิด การกำหนดกายก็เพี้ยน มันจะไม่รู้หรอกกายคืออะไรเลยตัวเนี้ย จะรู้ได้ยังไงถ้ามันจำไม่ได้ว่าลมหายใจเข้าออกเรียกว่ากายอิริยาบถสี่เรียกว่ากายสัมปชัญญะในฐานะเจ็ดเรียกว่ากาย ปฏิกูลมนสิการบับ ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อคือกาย ธาตุดินน้ำไฟลมคือกายป่าช้าทั้งเก้าคือกายสุขเวทนาทุกขเวทนาเวขาเวทนาคือเวทนาจิตสิบหกประเภทคือจิต แล้วก็ธรรมะห้าหมวดคือธรรมะเนี่ย มันต้องไปจำก่อนไงประเด็นคือต้องจำก่อนไง ย่อออกมาก็คือต้องจำวันนี้คือรูปขันธ์นี่คือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ ต้องจำก่อนเมื่อจำรูปขันธ์ได้แล้ว ว่าลักษณะรูปขันธ์มหาพุทธรูปเป็นแบบนี้อุปาทายรูปเป็นแบบนี้ เมื่อจำได้แล้วเวลาไประลึกเนี่ยก็อาศัยสัญญานั่นแหละเป็นตัวที่จะไปกำหนดหมายตัวรูปขันธ์ได้ ไอ้ตัวรูปขันธ์เป็นเป็นกายานุปัสสนา ต้องจำก่อนเวทนาขันธ์ได้ พอไประลึกถึงสภาวะธรรมที่เป็นเวทนาจริงๆจึงจะเป็นเวทนานุปัสสนา ต้องจำให้ได้ก่อนว่าสัญญาคืออะไรสังขารคืออะไรวิญญาณคืออะไร ก็ไประลึกตามนั้น ไประลึกตามนั้นตามที่สัญญากำหนดหมายไว้นั้น คือตามที่สัญญาทำเครื่องหมายไว้ ก็ไประลึกตามนั้นยกตัวอย่างเช่นเราเดินไปเนี่ย เราไปปุ๊บเราก็ใช้เรากลัวกลับทางเดินไม่เดินไม่ไม่ถูกไม่ทางเดินทำทางเดินทางทางย้อนจะย้อนกลับเราเลยถือมีดไปด้วย แล้วก็ตัดไม้ฟึบมันก็ขาดเป็นสัญลักษณ์ไว้แล้วไปถากต้นไม้ไว้ไปตัดกิ่งไม้ไว้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆขากลับ ขากลับเราต้องดูอะไรก่อน ดูเครื่องหมายที่ทำไว้มันถึงจะเดินทางถูก ใช่ไหม นี่เหมือนกันมันต้องจำกายก่อนมันถึงจะไปพิจารณากายได้มันต้องจำเวทนาก่อนถึงจะต้องพิจารณาเวทนาได้มันต้องจำสัญญาถึงจะพิจารณาสัญญาได้จำสังขารนี่พิจารณาสังขารได้จำวิญญาณถึงจะพิจารณาวิญญาณได้ ถ้ามันจำไม่ได้ มันไม่รู้จะสติไปตั้งตรงไหนแต่เนี้ย มันต้องจำไว้ก่อนสัญญาบอกสติหน่อยสิกายเป็นยังไงอ๋ออย่างเงี้ยสติก็เลยไป ไปตรึงกายนั้นไว้ ฉะนั้นถึงบอกว่า ตัวสติเนี่ย ตัวสติเนี่ยเป็น บางทีมันมีความหมายว่า ระลึกได้ ถ้าแปลอย่างนี้ให้นึกเพ่งไปถึง ความจำแล้ว สติแปลว่าระลึกได้ว่างั้น ระลึกได้ คำว่าระลึก นึก เนี่ยนึกหรือระลึกเนี่ย มันคล้ายคล้ายสัญญาไหม ที่จริงแล้วเนี่ย มันมีสัญญาเนี่ยเป็นเหตุใกล้ เวลามาแปลว่าระลึกได้มันก็เลยถูกครึ่งเดียว ความหมายของสติเนี่ยระลึกเนี่ย ระลึกกับคำว่านึกเนี่ยมันอันเดียวกัน นึกได้ระลึกได้อะแต่ความแปลแบบเนี้ย มันแปลแปลไม่ ไม่ตรงทั้งหมด ไม่ตรงทั้งหมดหรอกลักษณะของสติเนี่ยระลึกได้นึกได้ในกิจที่ทำคำที่พูดไม่นานได้อะ เราไปเจอในพระไตรปิฎกก็จะแปลกันแบบนี้แหละ แต่ความหมายตรงเนี้ย มันส่องไปหาความจำด้วย ไอ้ความจำจริงๆมันเป็นเรื่องของ สัญญา เพราะสัญญาคำว่าไอ้ขอไปนะสัญญาเนี่ยเป็นเหตุใกล้ของสติ ก็เลยเอามาบวกผนวกกับคำว่าสติด้วย มันก็เลยให้ความหมายของคำว่าสติคือ นึกได้ระลึกได้ อ้าวยกตัวอย่างเช่นเหมือนเคยบอกว่า อ่า แล้วเอาของไปวางไว้ เอาลองวางไว้ที่ที่ทางทางออก หรือวางไว้ในห้อง วางเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ เดินมา แล้วเราย้อนกลับไประลึกอ่ะ ไอ้ที่เราทำเครื่องหมายไว้ที่แรกว่าเราวางไว้ตรงไหนน่ะเป็นสัญญา แต่การไประลึกทีหลัง <coughs> ดึงมาทีหลังนี่เป็นสติ ฉะนั้นสติกับสัญญามันเลย <coughs> ทำกิจช่วยกัน พอมาแปลขึ้นมาก็เลยเอาสัญญามาบวกกับคำว่าสติด้วยก็แปลว่านึกได้แปลว่าระลึกได้แค่นี้แหละ นี่เป็นแบบนี้ ทีนี้ หลักที่เป็นจุดสำคัญก็คือ ถ้าพูดในแง่ปฏิเสธสตินอกจากหมายถึงไม่ลืมแล้วยังตรงกันข้ามก็คือว่าอนุมัติด้วย นอกจากไม่ลืม ยังสามารถกำหนดหมายได้อย่างแม่นยำด้วยใช่ไหม สติแปลว่าไม่เลอะเลือนไม่ฟั่นเฟือนไม่หลงลืมไง ในขณะเดียวกันก็ กำหนดหมายจำหมายได้อย่างมั่นคง มันก็เลยได้สองความหมายเลยไม่เลอะเลือนด้วยไม่ฟั่นเฟือนด้วย กำหนดได้อย่างแม่นยำด้วย ก็เลยเอามาแยกเป็นว่าอะไรเป็นลักษณะอะไรเป็นกิจอะไรเป็นอาการปรากฏอะไรเป็นเหตุใกล้ เลยแยกกันไปแยกกันมาเพื่อให้เราท่านทั้งหลายได้ได้ฝึกสติกัน เข้าใจยังจะได้ฝึกกันเป็น ทั้งหมดเหล่านี้ พูดไปพูดมาเดี๋ยว เลยฝึกไม่เป็นสักที แล้วก็เลยใช้สติกันไม่เป็นสักทีนี่ปัญหาคือตรงนี้ พอฝึกสติไม่เป็นใช้สติไม่เป็นบรรลุธรรมไม่ได้ มันมีข้อแม้ตรงนี้ด้วยนะ คนที่จำอะไรไม่ได้จะบรรลุธรรมไม่มี โยนทิ้งไว้ก่อนเขาบอกว่าไม่ต้องใช้ความจำ ทุกวันเนี่ยทฤษฎีบอกว่า สังคมไทยสอนเด็กให้จำ ว่างั้น เลยเด็กคิดไม่เป็น พอเด็กคิดไม่เป็นเด็กก็ไม่เข้าใจก็เลยกลายเป็นท่องจำ แล้วก็ บางคนบอกว่าเถรวาทเนี่ย เถรวาทเนี่ยสอน ทำให้สังคมไทยเสียหายเพราะลัทธิเถรวาทเข้ามาว่างั้นเพราะไปทำให้เด็กจำ แล้วนะเข้านะเข้าก็เลยไม่คิด ไม่คิดไม่พิจารณาไม่แยกแยะก็กลายเป็นพัฒนาสู้เขาไม่ได้เพราะเน้นความจำไม่ได้เน้นความเข้าใจเอาเลยสิตัวนี้ เลอะเลือนกันใหญ่เลยตัวนี้ ไอ้ที่ไป จำภาษาไทยภาษาอังกฤษ มาเนี่ยมันความเข้าใจหรือจำไอ้เรื่องภาษาเนี่ย จำหรือเข้าใจ ไม่เหลือจำนั่นเอง จำนั่นแหละ ไม่จำจะไปพูดภาษาเขาได้ไงต้องจำศัพท์ทั้งนั้นนะ ได้ศัพท์เดียวก็ได้แค่คำเดียวเอง จำทั้งนั้น แล้วเราก็ไปบ้าจี้กัน บอกว่าอย่าจำอย่าจำ อันนี้บ้าจี้ชัดๆเลย ไม่จำเป็นเหตุใกล้ของสติไม่ได้ มันต้องจำถึงจะเป็นเหตุใกล้ของสติได้เข้าใจไหมล่ะ ไม่ต้องไป พูดว่าห้ามจำไอ้ห้ามจำเนี่ยเสียหายมาก อะไรก็จำไม่ได้อะไรก็จำไม่ได้เนี่ยเสียหายมาก ถ้าจำไม่ได้ก็ระลึกไม่ได้ ระลึกไม่ได้ก็เลอะเลือน ใช่ไหม ยุ่งเลยงานเนี้ย เพราะสัญญาเป็นเหตุใกล้ของสติ แต่ อกุศลสัญญา เป็นเหตุใกล้ของมิจฉาสติก็อีก งั้นคนที่ไปจำเรื่องบาปไว้เยอะๆๆๆๆๆๆๆ โอ้โหคิดทีไรก็เครียดทุกทีเลยบาปเกิดบาปเกิดอันนี้มิจฉา อกุศลสัญญาก็เลยเป็นเหตุใกล้ของมิจฉาสตินี้เป็นไปด้วยกันแบบนี้ และอีกอย่าง บางทีสติเนี่ย นอกจากจะยังแปลว่าการดูแลรักษาคุ้มครองไว้ได้ด้วย และบางทีเปรียบเหมือนนายประตูด้วยใช่ไหม สติเป็นเหมือนนายทวารเหมือนนายประตู เฝ้าดูคนเข้าคนออกอยู่เสมอ แล้วก็คอย ไม่ให้คนที่ควรเข้าให้เข้าไป แล้วก็ไม่ให้คนที่ควรออกให้ออกมา สติจะมีหน้าที่แบบนี้เช่นศรัทธาเนี่ย ไม่ควรให้ออกมาจากใจก็รักษาศรัทธาไว้ แล้วก็ปิดกั้นไม่ให้ไอ้ความไม่มีศรัทธาเข้าไปในจิตเนี่ยนะ ความเพียรต้องรักษาไว้ อย่าให้โกสัจฉะเข้าไปสู่จิตอย่างเงี้ยมันจะ มีทั้งปิดและทั้งกันด้วยนะ ไม่ใช่สติมีหน้าที่ กันอย่างเดียวรักษาด้วย รักษาศรัทธาไว้ ป้องกันไม่ให้ความไม่มีศรัทธาเข้าไป รักษา ความเพียรไว้อย่าให้โกสัจฉะอกุศลมันเข้า รักษาสมาธิไว้อย่าให้ความฟุ้งซ่านมันเข้าไปเงี้ยนะ รักษาปัญญาไว้อย่าให้ความหลงความมืดบอดมันเข้าไปรักษาความละอายต่อบาปไว้แต่อย่าให้ความไม่ละอายต่อบาปมันเข้ามาเงี้ยนะ นั้นรักรักษาด้วยสติเนี่ยทำหน้าที่รักษาด้วยไม่ใช่ป้องกันอย่างเดียวเข้าใจไหมครับ พออยู่ๆปุ๊บหายหมดเลย โดนปล้นหายเกลี้ยงเลยวันวันหนึ่งเนี่ยเช่นเช่นเอ้า เมื่อเช้ามีศรัทธาอยู่แท้ๆ ไปเจอคำพูดบางคำศรัทธาหมดเลย เคยเป็นไหม เมื่อเช้าเมตตากำลังดีอยู่แท้ๆ ไปเจอคำพูดบางทีโทสะเกิดซะอีกไอ้เมตตาหายเกลี้ยงเลยเมื่อเช้ายังมีศรัทธาอยากจะให้ทานอยู่แท้ๆนะครับแต่เขาตะหนีขึ้นมาซะงั้นนะเนี่ย แสดงว่า สติไม่ทำหน้าที่ ที่สติไม่ทำหน้าที่เพราะไม่ให้เหตุปัจจัยของสติไม่ให้อาหารของสติ ไม่ใช่มันเกิดเองที่ไหนแล้วบางคน บางคนอ่อนแอมาก แค่เจอคนบ่นนิดเดียวแล้วหมดศรัทธาแล้วเนี่ยเคยเป็นไหม เจอพ่อแม่บ่นนิดเดียวหมดศรัทธาไม่ไปไม่ไปมันละ เนี่ยลักษณะแบบเนี้ย แสดงให้เห็นชัดว่าอ่อนแอมากเลยไม่รักษา ศรัทธาใครใครรักไอ้สภาวธรรมที่รักษาศรัทธาคือ ตัวไหน สติใช่ไหม สภาวธรรมที่ป้องกัน ที่ทำให้ ความไม่มีศรัทธามันไหลเข้าสู่จิตได้เพราะ สติไม่ทำหน้าที่ เป็นเป็นเป็นนายประตูใช่ไหม แล้วไปปล่อยให้ศรัทธาออกจากจิตได้ไง แล้ว การที่ ความเพียรเนี่ย ความกล้ากล้าอาถรรพ์เนี่ยหลุดไปจากใจเนี่ยเพราะใครไม่รักษา สติ และปล่อยถีนมิทธะมันเข้ามาเนี่ยใครปล่อย สติไม่ทำหน้าที่ในการรักษาประตู เนี่ยมันก็เข้ามาสิแต่เนี้ย เคยเป็นแบบนี้เยอะไหม เนี่ยแปลว่าไม่ทำการบ้าน คุยกันเรื่องสติไม่ไม่เจริญสักที คุยกันเป็นสิบรอบแล้วเนี่ยสติเนี่ย อาการน่าเป็นห่วง ไม่เจริญสติกัน พอบรรยายตามวิชาการเนี่ยง่ายมากเลยปุ๊บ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 เสร็จแล้วแต่เอามาใช้กันไม่เป็น โอ้มันยุคนี้มันเป็นแบบนี้แล้วนะเป็นยุคที่ต้องมานั่งคุยกันทีละตัวแล้วเนี่ยทีเนี้ย เนี่ยดูที่สติหลุดแล้วหลับแล้ว ปล่อยเขาเขาง่วงเขา เข้าใจอย่างแต่เนี้ย เอาถามต่อเลยดีกว่า ใครมีวิธีการ ที่จะเจริญสติให้พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นอย่างไร ช่วยบอก ช่วยบอกการวางแผนชีวิตหน่อยสิ เอานับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยตนเองจะพัฒนา ให้บรรดากุศลทั้งหลายมันเจริญรุดหน้าขึ้นไปจริงๆว่างั้นเถอะอ้าวมีแผน มีแผนในการดำเนินชีวิตยังไง เอาไงยอมเปิ้ล มีแผนยังไงเนี่ย
นมัสการค่ะพระอาจารย์ เอ่อแผนของเปิ้ลถ้าจะพัฒนาสติก็คือ เปิ้ลจะ เอ่อทำอินทรีย์สังวรนะคะพระอาจารย์เพราะว่าใช้สติค่อนข้างเยอะอะค่ะพระอาจารย์ คือแล้วก็ตัวช่วยหนึ่งคือเวลาเปิ้ลสวดมนต์ทำวัดนะคะเวลาสวดไปคือปากก็พูดแต่ว่าใจมันแวบไปคิดเรื่องอื่นเป็นพักๆค่ะพระอาจารย์ก็คือพอรู้ตัวก็รีบดึงสติกลับมา อย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์ ก็จะเป็นเครื่องเครื่องดูได้ว่าเราอยู่กับอยู่กับบทสวดมนต์ได้นานเท่าไหร่แล้วระลึกตามไปด้วยได้นานเท่าไหร่แล้วก็หลุดออกไปบ่อยไหมเนี่ยค่ะพระอาจารย์ก็จะสามารถดูต้องมีเครื่องวัดว่าเราอะว่าเรารักษาสติได้มากน้อยแค่ไหนค่ะพระอาจารย์พอรู้ตัวก็รีบดึงกลับ
เวลาเห็นอาหารอร่อยปุ๊บเนี่ย มันหลุดไปกับความชั่วร้ายคือราคะเลยไหมความกำหนัดยินดีเพลิดเพลินมันหลุดไปเลยไหม
อาหารอร่อยเหรอเจ้าค่ะพระอาจารย์
เห็นอาหารอร่อยปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกว่าเออมันหลุด ไปกับความกำหนัดเลยไหมสติความกำหนัดปล่อยความกำหนัดมันเข้ามาเลยหรือเปล่า หรืออโลภะมันอโลภะความไม่โลภความไม่ติดข้องความไม่ติดใจในอารมณ์นั้นมันเกิดขึ้นทันทีไหมพอเห็นอาหารปุ๊บ
อ๋อ ค่ะ
จะอ้วกเลยว่าได้อาหารไม่อร่อย
ก็
<laughs> ได้อาหารไม่อร่อยจะอ้วกเลย
ค่ะ เอ่อสำหรับเอ่ออาหารเนี่ยหนูหนูยังไม่ค่อยเคยฝึกเลยค่ะพระอาจารย์อันนี้สารภาพค่ะพระอาจารย์ ค่ะ หนูยังไม่เคยค่อยเคยฝึกโภชเนมัตตัญญุตาเท่า
คือคือมันทุกทุกอารมณ์ ที่เราไปสัมพันธ์และเกี่ยวข้อง มันจะมีทั้งความกำหนัดและความขัดเคืองเกิดขึ้นอย่างบ่อยมาก เห็นปุ๊บก็ไม่กำหนัดก็ขัดเคืองได้ยินไม่กำหนัดก็ขัดเคือง ได้กลิ่นก็กำหนัดขัดเคือง ลิ้มรสก็กำหนัดขัดเคืองสัมผัสก็กำหนัดขัดเคืองคิดนึกก็กำหนัดขัดเคืองใช่ไหม แปลว่าสติมันจะหลุดตลอด
เจ้าค่ะ
มันจะหลุดตลอดนี่เพราะว่าเราไม่รักษา กุศลธรรมไว้ และเราปล่อยให้อกุศลมันแทรกเข้ามาในใจเนี่ยแสดงให้เห็นชัดว่าสติมันไม่ทำหน้าที่เป็นนายประตู มันไม่ปิดบาปอกุศลกรรมมันชั่วร้าย แล้วมันปล่อยให้ศรัทธาเป็นต้นมันหลุดลอยไปจากใจเนี่ยไอ้ตรงนี้จะทำยังไงแล้วบางทีหลุดลอยก็ลอยเตลิดเลยแล้วไปโทษแต่คนอื่นด้วยนะ เนี่ยเพราะไอ้คนนี้พูดปากไม่ดี พูดทีไรแล้วเสียกุศลทุกทีเลยว่างั้น ใช่ไหม
นี่
เราไปนึกอย่างนั้นเลยนะเราไปนึกไอ้คนอื่นนี่แหละที่มาป้นเอากุศลเราไปเนี่ย เรากำลังแหมวันนี้บุญเรากำลังเกิดดีๆไอ้เจ้านี้พูดจาโอ้โหหมดเลยบาป ว่างั้นมันปล่อยบาปเข้ามาในใจฉันได้เนี่ยว่างั้น ใช่ไหมเราได้มากเราโทษแบบนั้นไหม จริงๆคือ ทำไมเราได้ยินคำพูดแบบนี้ ทำไมเราได้กลิ่นแบบนี้ลิ้มรสแบบนี้มันมาด้วยอะไรเนี่ย <laughs> เอ้าเดี๋ยวหมอแจงวางแผนชีวิตยังไง จะจะทำยังไงให้มันเจริญขึ้นจริงๆอ่ะ
ขอโอกาสเจ้าค่ะพระอาจารย์ ก็ ทุกวันนี้จากที่พระอาจารย์บอกว่า ทำเครื่องหมายเจ้าค่ะตัวตัวทีละสัญญาก็คือเริ่มตั้งแต่ตรงนั้นก่อนว่าตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยตัวสัญญาพยายามเขาพยายามจะเก็บ เก็บทั้งทั้งอารมณ์ทั้งคือเก็บทั้งนามธรรมที่เกิดขึ้นในแต่ละกิจกรรมว่าตั้งแต่ตื่นนอนรู้สึกยังไงนะเจ้าค่ะก็จะทำเครื่องหมายว่าในขณะที่ยืนเดินนั่งนอนเนี่ยเรารู้สึกยังไงในขณะที่ฟังธรรมเนี่ย เก็บเนื้อหาแล้วก็เก็บอ่า ตัวกลุ่มนามธรรมไปด้วยว่าว่าสิ่งไหนเกิดขึ้นในขณะนั้น แล้วก็ ก็ย้อนระลึกในแต่ละวันก็จะย้อนระลึกว่าตั้งแต่ตื่นนอนเนี่ยเราทำอะไรบ้างแล้วในขณะนั้นเนี่ยเราคิดยังไง เรามีมีเวทนายังไงมีสัญญายังไงมีการปรุงแต่งจิตยังไงในแต่ละขณะแต่ละขณะแล้วก็รวมถึงตอนที่ฟังธรรมเนี่ย ก็เก็บว่า ตอนวันนี้เราเราเจอเรามีใครที่เข้าเรียนบ้าง แล้วก็พระอาจารย์สอนเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็ คือคือก็รู้รู้ว่าตัวเราเนี่ยรู้สึกยังไงในขณะที่ฟังธรรมก็คือพยายามเก็บรายละเอียด แล้วก็ทบทวนทุกวันอย่างเงี้ยเจ้าค่ะพระอาจารย์ คือทั้งทั้งเหตุการณ์แล้วก็ เราก็เก็บทั้งรูปธรรมแล้วก็นามธรรมแล้วก็สิ่งแวดล้อมคนที่อยู่ในสถานการณ์นั้นด้วยเจ้าค่ะพระอาจารย์ ก็คิดว่าพอ พอตัว คือเริ่มตั้งแต่ตัวสัญญาที่เขาพยายามทำเครื่องหมายทำเครื่องหมายแล้วตอนที่สติพยายามดึงมาระลึกระลึกเนี่ยเจ้าค่ะตอนช่วงแรกๆมันก็ทำได้ยากเจ้าค่ะคือที่บอกพระอาจารย์ว่าแค่จำเรื่องราวเนี่ยมันก็ยากแล้วแล้วต้องมาเก็บรายละเอียดเรื่องของนามธรรมอีกมันก็ค่อนข้างยากแต่พอแบบลองทำไปทุกๆวันหรือว่าพยายามทำอารมณ์ให้คือทำให้เป็นอารามณปัจจัยทำให้เป็นอารามณูปนิสยปัจจัยอย่างเงี้ยเจ้าค่ะทำให้ปีติเกิดทำให้ทำให้กุศลธรรมเกิดในขณะนั้นมันก็จะจำได้เจ้าค่ะพระอาจารย์ก็จะจำได้ว่าตอนนี้เรามีความสุขเรามีเราเรามีอ่า มีมีอารมณ์ที่เป็นที่ ที่เป็นอารามณูปนิสยายังไงอย่างเงี้ยเจ้าค่ะพระอาจารย์
<laughs> คือ สติมีความสำคัญไหม มากหรือไม่มาก ในการปฏิบัติ ทุกขั้นตอน ในการดำเนินชีวิตทุกขั้นตอน สติมีความสำคัญมาก ท่านจึงใช้คำว่าจำปรารถนาในกิจทุกอย่าง แล้วก็เหมือนเกลือ อาหารทุกชนิดขาดเกลือไม่ได้ กุศลธรรมทุกอย่างเลยขาดสติไม่ได้เลย ในการดำเนินชีวิตทุกขั้นตอนเนี่ยขาดสติเจ๊งเลย เนี่ยนั้นสติสำคัญมาก ทีนี้เราเจอครับได้ยินคำสอนอย่างนี้ปุ๊บแต่พอในการดำเนินชีวิตของพวกเราจริงๆเราไม่ตระหนักอีก เช่นว่า ธรรมที่เป็นเหตุให้สติ สัมโพชฌงค์เกิดขึ้นเนี่ย สติสัมโพชฌงค์มีอยู่ณภายในจิตก็รู้ชัดว่าสติสัมโพชฌงค์มีอยู่ณภายในจิตสติสัมโพชฌงค์ไม่มีอยู่ก็รู้ชัด สติสัมโพชฌงค์ที่ยังไม่เกิดจะเกิดขึ้นโดยประการใดก็รู้ชัดสติสัมโพชฌงค์ที่เกิดขึ้นแล้วจะ พัฒนาขึ้นโดยประการใดเป็นต้นก็รู้ชัดเนี่ยโดยมากเราก็ไปศึกษากันตรงนี้แต่พอไปไปไปมาๆจริงก็ งงไม่รู้จะใช้ยังไง ยอมกัลยาว่าไง